คือถ้าผมผมยังมั่นใจนะ ผมมั่นใจในความสามารถ ของท่านทักษิณนะว่าจะนำพาประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ประเทศเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับเนี่ยเพราะตอนสมัยก่อนเนี่ยผมมองว่าเราเกิดไปเบอร์หนึ่งเอเชียแล้วนะ แต่ตอนนี้มันถอยหลังยังไงแต่ถ้าเกิดผมอยากให้ถ้ามีใครที่เก่งที่กลับทำให้ประเทศไทยเนี่ยพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีเนี่ยก็น่าจะให้เขากลับมาเถอะถ้าเขาเขากลับแล้วเขาทำได้อะถ้าถ้าพี่สิงห์กลับมาเนี่ย ผมว่า ประชาชนจะ มั่งมีขึ้นเศรษฐกิจจะดีขึ้น ท่านก็โทรมา วันที่พอพอทราบผลท่านก็โทรมานะครับบอกว่าโทรมาก็ทำนองว่ายินดีด้วย บอกเฮ้ยแจ๊ดพี่ยินดีด้วยนะ นะที่น้องประสบความสำเร็จชนะการเลือกตั้ง นะแต่ก็อย่าลืมว่าที่ให้เราชนะเนี่ยคือเสียงของประชาชน นะทำอะไรก็อย่าลืมประชาชนให้มองประชาชนเป็นหลัก นะครับ ให้สมกับที่เขาไว้วางใจเราท่านก็โทรมาเนี่ยให้ข้อคิดแบบเนี้ย คือถ้าผมผมยังมั่นใจนะ ผมมั่นใจในความสามารถ ของท่านทักษิณนะว่าจะนำพาประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ประเทศเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับเนี่ยเพราะตอนสมัยก่อนเนี่ยผมมองว่าเราเกิดไปเบอร์หนึ่งเอเชียแล้วนะ แต่ตอนนี้มันถอยหลังยังไงแต่ถ้าเกิดผมอยากให้ถ้ามีใครที่เก่งที่กลับทำให้ประเทศไทยเนี่ยพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีเนี่ยก็น่าจะให้เขากลับมาเถอะถ้าเขาเขากลับแล้วเขาทำได้อะนะ คืออย่าไปมองเงี้ยพี่มองงี้นะว่าเฮ้ยเห็นคนอื่นก็ทำได้กูก็ทำได้มันไม่ใช่แต่ละคน นะอันนี้ก็ก็ก็ฝากไว้แล้วกันแต่ผมยังยังมั่นใจนะถ้าถ้าพี่สิงห์กลับมาเนี่ย ผมว่า ประชาชนจะ มั่งมีขึ้นเศรษฐกิจจะดีขึ้น สิ่งที่เตรียมไว้เนี่ย นะถึงกตรับรองเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่มีการมาพูดในประเด็นที่ว่าเฮ้ยขอเวลาศึกษางานก่อนไม่มีเพราะทุกอย่างเนี่ยเราทำไว้หมดแล้วเป็นแผนงานไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่างเกิดขึ้นเนี่ยอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาต้องปราศจากขยะและสวะเนี่ย อันนี้ทำได้ทันที นะครับอย่างกรณียกตัวอย่าง หมาแมวจรจัดเนี่ย นะเราก็ทำได้ทันที นะครับเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่อยากจะทำนะ อยากทำเรื่อง ไอ้ แม่น้ำเจ้าพระยาสะอาดคลองสะอาด นะดึงแหล่งท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อต้องการนักท่องเที่ยวเข้ามา มาเที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยามาทานอาหารชาวมอญมาดูประเพณีชาวมอญเพื่อให้เงินเข้ามาหมุนในจังหวัด นะไม่ใช่คิดแต่จะเอาเงินของคนปทุมไปให้ที่อื่นเขาใช้ อันนี้ต้องรีบให้เร็ว นะครับไม่งั้นเศรษฐกิจจะไม่ดีอ่ะเราต้องให้คนอื่นมาใช้เงินที่บ้านเรา นะอันนี้แล้วก็การจราจรต้องรีบประสานกับฝ่ายทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นะไม่ใช่แม่อยู่คิดจะทำมาเดียวอบจไม่ได้แต่เราประสานงานได้ นะครับต้องประสานตัวเกี่ยวข้องมามาระดมให้เป็นรูปธรรมเลย ว่าจะทำยังไงกันไม่งั้นเราจะบอกให้ติดงี้ไม่ได้แล้วในคลองไม่งั้นแย่แล้ว นะครับเพราะนั้นทุกฝ่ายต้องต้องรีบมาช่วยกัน นะแล้วตอนนี้เราก็ประสานไว้หลายส่วน นะครับอันนี้ก็คือต้องต้องยืนยันว่าในปีหกสี่ต้องเป็นชัดเจนในในนโยบายที่ออกไปเนี่ยต้องชัดเจนอย่างน้อยเนี่ยต้องมีอย่างน้อยห้าข้อขึ้นไป ที่ทำต้องดีขึ้นแน่นอน นะฮะบ้านเมืองต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาดเรื่องฝุ่นละออง นะคุณภาพชีวิตนะต้องทำ คือต้องทำนี่นี่ผมคิดไว้แล้วนะฮะคิดไว้กับคุณแม่ผมด้วย นะครับ คิดว่าต่อไปเนี้ยเราต้องปรับระบบจากที่เรารักษาทุกวันวันหนึ่งห้าหกสิบคนเนี่ยอาจจะต้องกลับไปใหม่ว่ารักษาเฉพาะวันอาทิตย์ นะครับต้องอาจต้องกลับไปไปในรูปแบบนั้นเพราะวันวันธรรมดาเนี่ยมันมันต้องทำงานนะอาจจะรูปแบบกลับไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์เต็มวันหรือเสาร์อาทิตย์สองวันนะฮะอันนี้ต้องดูจำนวนคนไข้นิดหนึ่งแล้วก็ สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้คือคนไข้ที่กำลังฟื้นฟู นะคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกำลังเดินได้อันนี้ต้องต่อเนื่อง นะครับอันนี้ต้องทำแน่นอนฮะ